สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับ วันนี้มี FC ที่มีความรู้ด้านการรบนะครับ การยุทธศาสตร์คอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับ ก็ยินดีนะครับ เขาบอกว่า พ่อใหญ่ไม่เข้าใจหลักยุทธศาสตร์สงคราม การที่อเมริกาจะบุกเข้าไปในจีน โดยที่จะสูญเสียน้อยที่สุดคือการ บุกตอนใต้ของจีน ถ้าอเมริกายึดมณฑลยูนาน จีนก็จะสูญเสียอย่างมากเพราะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมที่เป็นส่วนใหญ่ของจีน และการที่อเมริกาจะเข้าตอนใต้ของจีนได้สองทางคือทางพม่าและทางลาว ฉะนั้นจะบอกว่าลาวกับเขมรและพม่าไม่เกี่ยวไม่ได้ อเมริกาจะยกพลขึ้นบกที่พม่าเข้าสู่จีน กับยกพลขึ้นบกที่เขมรผ่านลาวสู่จีน เขาไม่ได้ไปรบโดยนั่งเครื่องบินไปลงสนามบินเหมือนนักท่องเที่ยว ก็เชื่อนะครับว่าเขาไม่ได้นั่งเครื่องบินนะครับ แต่การที่จะยกพลขึ้นบกเข้าไปทางเขมรหรือว่าทางพม่านั้น มันจะยุ่งยากกว่านะครับ มันจะยุ่งยากกว่า ถ้าจะสบายที่สุดนะครับ ก็คือยกพลขึ้นบกที่ไทยนี่แหละครับ เพราะอะไรใช่ไหม เพราะว่าพม่าก็จะต่อต้านใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเป็นคอมมิวนิสต์เขมรก็จะต่อต้าน ลาวก็จะต่อต้าน เพราะเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ก็จะจีนก็จะส่งทหารมาช่วยลาวช่วยเขมรช่วยพม่านะครับ มันก็จะลำบากในการเคลื่อนทัพนะครับ ไม่มีเวลาจะไปรบกับจีนนี่ ก็ต้องผ่านไทยนั่นแหละดีที่สุดนะครับ ผ่านไทยแล้วก็ไปเข้าพม่าที่ท่าขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสู่จีนนะครับ แล้วก็ผ่านไทยทางสะพานมิตรภาพไทยลาว ข้ามไปที่ลาวแล้วก็ไปสู่จีนแบบนี้นะครับ จะง่ายกว่านะครับ การที่จะยกพลไปโดยไม่มีไปลงในประเทศที่ไม่เป็นพันธมิตรนั่นนะอันตรายนะครับ ญี่ปุ่นจะบุกพม่าบุกอินเดียก็ต้องผ่านไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ต้องมาเป็นพันธมิตรกับไทยก่อนถึงจะสร้างรถไฟไปที่พม่าแล้วก็จะไปสู่อินเดียต่อนะครับ แต่แพ้สงครามซะก่อนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้น เราไปรบ ที่เวียดนามก็เหมือนกัน อเมริการบกับเวียดนามเหนือเนี่ย เขาก็ไม่ได้ตั้งฐานทัพที่ เวียดนามใต้นะครับ เพราะว่าเวียดนามใต้นั้นเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประชาชนชาวเวียดนามใต้นั้น จะเป็นมิตรไหมนะครับ กำลังจะไปสร้าง สนามบินเดี๋ยวก็โดนยิงโดนถล่มอีกก็สร้างไม่สำเร็จอีกนะครับก็เลยต้องมาสร้างที่ไทยนะครับ สร้างที่ไทยแล้วก็เข้าไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามแทนนะครับ ไทยก็รู้ดีนะครับแม้แต่ไทยเวลาไปรบเขาก็เคยเล่าให้ฟังนะครับ คนที่ไปรบในสงครามเวียดนามเนี่ยเขาไปตั้ง ค่ายหรือว่า อยู่ที่ตรงจุดไหนนะครับจะมีชาวเวียดนามนะครับชาวบ้านนะครับ มาขายสินค้าถือสินค้าเข้ามาขายมาหา ทหารไทยนี่แหละครับ มาแล้วก็จะมาเสนอขายสินค้า ต่างๆนานาขายได้ไม่ได้ก็ช่างนะครับแต่เวลาเขา ถอยหลังกลับไปนะครับ เขากลับไปแล้ว ทหารไทยจะต้องรีบย้ายที่นะครับ รีบย้ายตำแหน่งเพราะว่า อีกไม่นานก็จะมีระเบิดมี ปืนใหญ่หรือปืน คออะไรยิงเข้ามานะครับตรงจุดที่ทหารไทยอยู่นะครับ เขาก็รู้ตัวดีว่า คนที่มา คนเวียดนามที่เข้ามานั้นนะ เขาก็ไม่ได้เป็นมิตรนะครับเขาก็เป็นสายนะครับเป็นสายโดยการเขานับ ก้าวเขานับก้าวเข้ามานะครับก้าวเข้ามาว่าเขาเดินมาถึงจุดเนี้ยกี่ก้าว แล้วเขาก็จะบอกกลับไปบอก ทหารเวียดนามนะครับว่า ต้องยิงไป เท่าไหร่ก้าวนะครับต้องยิงเข้าไป ระยะทางเท่าไหร่เนี่ยมันจะแม่นยำมากนะครับ เขาจะใช้วิธีนี้นะครับในสงครามสมัยก่อนเพราะฉะนั้น มันอันตรายอย่างมากนะครับที่จะมา ไปอยู่ในประเทศที่ ไม่เป็นมิตรนะครับไม่เป็นมิตรไม่แน่ใจนะคือไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นมิตร จริงอยู่ประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศพม่าอาจจะไม่เก่งไม่มีความสามารถ ในการ รบเท่าจีนนะครับในการรบเท่าจีน แต่ถ้าเขาเป็นพันธมิตรกับจีน เขาเป็นพันธมิตรกับจีนจีนก็จะสามารถส่งอาวุธมาให้ส่งคนมาแทรกซึมมา ควบคุมมา ฝึกทหารมาอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะต่อต้านนะครับเพราะฉะนั้น มันจึงเป็นเรื่องอันตรายมากที่จะ บุกผ่านพม่าผ่านเขมร ผ่านลาวถ้าหาก ยัง เคลียร์ไม่ได้นะครับถ้าหากยังตกลงกันไม่ได้มันก็ต้องมาตั้งหลักที่ไทยนี่แหละครับตั้งหลักที่ไทยก่อนนะครับที่จะเข้าประเทศเหล่านี้นะครับ นี่แหละคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าในสมัยอดีตนั้น เราก็เคย เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาตั้งฐานทัพ ที่อู่ตะเภานะครับ ตั้งทัพเรือที่อู่ตะเภาทัพ สนามบิน ที่อู่ตะเภาที่ โคราชที่อุดรอุบลอุดรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยไปต่อนะครับเป็นอย่างนั้นก็มาตั้งแต่โบราณโบราณ จีนก็รู้ดีว่าถ้ายังอเมริกายังตั้งฐานทัพอยู่ที่ไทยนี้ เขาก็เอาชนะยากนะครับ เขาก็จะเอาชนะยากชนะ ประเทศไทยนะเขาจะยึดประเทศไทยนะครับ เขาก็จะยึดประเทศไทยยากพอ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ไป เจรจาขอเป็นมิตรกับจีนจีนก็เลยบอกว่าเป็นมิตรกันก็ได้แต่ ต้องไล่อเมริกาออกไปเนี่ยนะมันก็คือ ทุกคนเขาก็รู้ดีว่าไทยนี่แหละคือที่สำคัญที่สุดนะครับ ไทยนี่สำคัญที่สุดไอ้ ลาวกัมพูชาแล้วก็พม่านะไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่เท่าไหร่ ไม่ได้สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้น การที่ประเทศไทยเนี่ยดำรงเอกราชมาได้จนทุกวันนี้ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครทั้งสิ้นก็เพราะว่า เราดำเนินนโยบายที่ชาญฉลาดนะครับคือเป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะครับก็เลยรอดมาได้นี่แหละคือ ความสามารถที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นการที่เราจะ อ่านเกมหรือว่าอ่านเกมตามแบบที่ว่าเนี่ย มันก็ถูกอยู่นะครับมันก็ถูกอยู่แต่มันยากไปนะครับมันยากไปก็ให้เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขมร เขามีคลองฟูนันเตโชแล้วน้ำคงไม่ท่วมหรอกครับ อาจารย์ สายไปเสียแล้วมันท่วมไปแล้ว <laughs> เขาขุดคลองไม่ทันนะครับ เขาขุดคลองไม่ทันคลองฟูนันเตโชนี้สามารถ ช่วย อุทกภัยได้นะครับ น้ำโขงไหลมาใช่ไหมน้ำโขงไหลมาก็ปล่อยให้มันไหลไปเร็วๆนะครับ ก็สามารถที่จะบรรเทาความ ลำบากในเมื่อน้ำท่วมได้แต่ยังขุดไม่เสร็จนะครับ <laughs> ขุดไม่เสร็จก็เลยช่วยไม่ทันนะครับ ก็ ที่เขามีคลองฟูนันเตโชก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกครับ แต่ที่จริงแล้วคลองนี้เนี่ย เวียดนามเขาไม่พอใจนั่นแหละเพราะว่า จีนเขาก็จะมี เรือรบใช่ไหมล่ะ จีนกับเวียดนามเขาไม่ถูกกัน เขาไม่ถูกกันเพราะเขารบกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ยังแย่งเกาะแย่งอะไรกันอยู่นะครับ กับเวียดนามนี่แหละครับ แย่งเกาะกับเวียดนามแย่งเกาะกับฟิลิปปินส์ หลายที่นะครับที่เขาอยากได้ กับ เกาหลีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ นี่แหละครับคือเหตุผลว่า ทำไมจีนจึงมีอิทธิพลแถบนี้นะครับเพราะว่าเขาจะควบคุม มีแถบนี้ให้อยู่ให้ได้นะครับ อเมริกาก็เลยไม่พอใจนะครับไม่พอใจ ที่เรือรบของ จีนนะครับไปตั้งอยู่ที่ท่าเรือเรียมของกัมพูชา ก็เลยประท้วงไปแล้วแต่จีนเขาไม่ยอมรับเขาบอกว่าไปซ้อมรบเฉยๆแต่อเมริกาก็เถียงว่าเราซ้อมรบทำไมไม่กลับสักทีนะครับมันก็เป็นอย่างนี้สถานการณ์ในปัจจุบัน จีนก็มาขอไทยนั่นแหละขออู่ตะเภา ขอตั้งฐานทัพอเมริกาที่อู่ตะเภา ไทยก็เลยบอกว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ถ้าหาก ยอมนะถ้ายอมสงครามก็จะเกิดมีโอกาสที่สงครามจะเกิดเยอะสงครามเดิมๆนั่นแหละครับ สงคราม เพราะว่ามาตั้งฐานทัพประจันหน้ากันใช่ไหมล่ะ สงครามก็จะปะทุเร็วนะครับไทยก็เลยไม่ยอม ให้เกิดสงครามบริเวณแถบนี้ ไทยก็เลยไม่ยอมให้เขาใช้อู่ตะเภาในการตั้งฐานทัพ เพราะว่าก็เคยให้ไปแล้ว เหมาเจ๋อตุงหรือว่าเติ้งเสี่ยวผิงนั่นแหละเป็นคนบอกว่าไม่ให้ทำไม่ให้อเมริกามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยเมื่อเติ้งเสี่ยวผิงว่าอย่างนั้นเราก็เลย ไม่สามารถที่จะ ขัดขืนหรือว่าไม่สามารถที่จะ ทำตามใจอเมริกาได้นะครับนี่คือเรื่องปัจจุบัน ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การที่จะมา แสดงอำนาจอะไรต่างๆนานามันไม่มีประโยชน์หรอกครับมันมีแต่ ความเสียหายนะครับ ก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบจีนทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้ นั่นนะครับเน้นการรบเหมือนแต่ก่อนนะครับ เขาไม่ได้เน้นการรบเหมือนแต่ก่อนแต่เขารบด้วยเงินนะครับรบด้วยการสัมปทานที่ต่างๆนะฮะนานาของประเทศอื่นนะครับ ให้ สัมปทานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครอบครองเองนะครับ ได้ก็ครอบครองเองเพราะว่าถ้าหากเกิดสงครามใช่ไหมนะ บริเวณที่เขาจะส่งทหารมาควบคุมได้ดีที่สุดก็คือบริเวณที่เขาสัมปทานนั่นแหละครับ เขาสัมปทานตรงจุดไหนเขาก็ส่งทหารลงตรงนั้นนะครับมันก็สบายนะครับ ไม่ต้องรบอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ นี่แหละคือแผนของจีนนะครับเขาก็จะเป็นอย่างนั้น แก้แค้นเขมรก็ สั่งปิดสถานทูต ในสวีเดน55 เขาไม่ได้แก้แค้นเขมรหรอกครับ สวีเดนที่เขา ยก ทูตออกไปเนี่ย เขาแค่ อยากให้รู้ว่า เขาไม่พอใจที่ เขมรเนี่ยฝักใฝ่จีนมากเกินไปนะครับ เขาไม่พอใจ เขาอยากแสดงให้รู้แค่นั้นว่า เมื่อไปคบกับจีน ไปให้เขาตั้งฐานทัพไปให้เขาขุดคลองนะครับ ขุดคลองก็เกี่ยวกับการรบนะครับเพราะว่าจะต้องส่ง เรือรบเข้าไป บริเวณนี้เพื่อจะไปล้อมเวียดนามนะครับ ก็ไปอวยจีนมากเกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วท่าเรือเรียมเนี้ยมันเคยเป็นท่าเรือของ อเมริกามาก่อนนะครับสมัยสงครามเวียดนาม สมัยสงครามเวียดนามท่าเรือเรียมนี่เป็นท่าเรือของอเมริกามาก่อนนะครับ แต่พอเสร็จสงครามแล้ว จีนก็มารื้อ อุปกรณ์หรืออะไรต่างๆจากท่าเรือนี้ออกไปแล้วก็มาทำเอาของตัวเองมาไว้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ อเมริกาก็สูญเสียใช่ไหมล่ะสูญเสียก็ อยากได้คืนก็ไม่ได้สู้จีนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น สวีเดนนี่ก็คือเป็นพันธมิตรกับ อเมริกา อเมริกาจะ ออกหน้าออกตาอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีอิทธิพลในจุดนี้แล้วก็เลยให้สวีเดนแสดงออกแทนนะครับ ว่าเราไม่พอใจนะที่ กัมพูชานี่ฝักใฝ่ จีนอยู่นะครับเราก็เลย เมื่อไม่เห็นหัวเรา ไม่มีบทบาทนะไม่มีบทบาทในกัมพูชาเลยนะ เราก็ขอถอนตัวแค่นั้นเองที่เป็นอยู่ถอนตัวก็ถอน ทูตออกมานะครับที่เป็นอยู่ เรื่องจะไปไล่ทูตจากสวีเดนกลับบ้านนะมันไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะการสงครามมันยังไม่เกิดขึ้นยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ถ้าเกิดการสงคราม ขึ้นเมื่อไหร่นะครับจีนรบกับอเมริกาเมื่อไหร่นะครับ ต้องถอนออกแน่นอนนะครับถอนทูตจาก กัมพูชาออกจากสวีเดนแน่นอนนะครับนั่นแหละคือเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ นี่แหละคือ สภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ ฮุนเซนต่อไปจะโดนมากกว่านี้ คงใช่นะครับเพราะอันนี้ก็เริ่มนั่นนะครับเริ่มมีมาตรการต่างๆที่จะตอบโต้ฮุนเซนนะครับ เพราะฮุนเซนเขาไม่ใช่ฝักใฝ่แต่จีน ประเทศเดียวนะครับ เขาฝักใฝ่จีนก็เพราะว่าจีนเงินเยอะ เขาคิดว่า มีอิทธิพลมีทหารเยอะพึ่งพาได้นะครับ เขาก็เลยให้สัมปทานสีหนุวิลสร้างท่าเรืออะไรต่างๆนานา เขาก็พึ่งจีนแล้ว เขาไม่ได้พึ่งแค่นั้น เขาพึ่งเวียดนามด้วยเพราะว่าเขามีพันธสัญญาต่อกันเพราะว่าการที่เวียดนาม มาช่วยฮุนเซนขับไล่เขมรแดงพลพตนะครับ เขาก็ได้ทำคำมั่นสัญญากับ เวียดนามเอาไว้ว่าจะให้ดินแดนจะให้ดินแดนตรงไหนบ้างนะก็จะบอก อันดับแรกก็ให้เกาะฟูกวักไปใช่ไหมล่ะ เกาะฟูกวักไปก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับ ตามมาด้วย เศรษฐกิจพิเศษ CLV นี่แหละครับ4จังหวัดนะครับยังไม่พอนะครับยังจะแถมไปอีก13จังหวัดนะครับ13จังหวัดก็เป็น17จังหวัดนะครับก็เป็น17จังหวัดอันนี้ก็คือ เขาไม่ได้ฝักใฝ่แต่จีนอย่างเดียวเขาฝักใฝ่เวียดนามด้วยเพราะมีพันธสัญญาต่อกันว่า ถ้าเวียดนามมาช่วยรบมาช่วยไล่เขมรแดงออกไปเนี่ย เขาจะแบ่งแผ่นดินให้นะครับเขาจะแบ่งแผ่นดินให้ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นทีนี้ประชาชนคน เวียดนามมาต่อต้านใช่ไหมไม่อยากเสียแผ่นดินใช่ไหมล่ะไม่อยากเสียแผ่นดินก็ประท้วงเขาก็แก้ด้วยการว่าจับติดคุกนี่แหละครับใครประท้วงเขาก็จับติดคุก หรือไม่ก็ เขาก็เดินทางไปเองเนี่ยนะครับไปที่เกาหลีใต้นะครับ ไปสั่งเกาหลีใต้นะครับไปพูดกับเกาหลีใต้ว่าถ้าใครมันประท้วง ก็ให้ ลด งดพาสปอร์ตนะครับพาสปอร์ตไม่ให้ใช้ได้ไม่ให้ใช้ได้ก็จะกลายเป็นคน อะไรไม่มีหลักฐานในการทำงานในประเทศ เกาหลีใต้เดือดร้อนกันไปใหญ่แต่นี้คนเขมรก็ไม่กล้า ออกมาประท้วง เขาก็ไปต่อได้สบายเพราะว่ามีใครประท้วงแล้วใช่ไหมล่ะเขาก็สบายนี่แหละคือ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ฝักใฝ่แต่จีนเขาฝักใฝ่เวียดนามด้วยเพราะว่าแต่จีนกับเวียดนามนี้เป็นศัตรูกันนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างแย่งกันแย่งแผ่นดิน กัมพูชากันแย่งแผ่นดิน ลาวกันนะครับ จีนก็จะเอา เวียดนามก็จะเอาก็แย่งกันไปแย่งกันมาอยู่นะครับเราก็เป็นแค่ผู้ดูนะครับก็ดูไปว่าใครจะได้นะครับ <laughs> เสียงอะไรครับอาจารย์ทำไม ไม่หยุดดังสักทีเหมือนเสียง หรือหลังคาสังกะสีครับตอนเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับฝนตกพูดกลางสายฝนเสียง สังกะสีนะครับหลังคาสังกะสีก็เลยดังตลอดเวลานะครับขออภัยด้วยนะครับ เคลมสวีเดนไม่ได้ไม่มีในกำแพง <laughs> อันนี้พูดตลกนะครับ คงคิดว่า เขาเคลมไปทั่วโลกนะครับกัมพูชาเขาเคลมไปทั่วโลก แต่ คงอย่าเคลมสวีเดนไม่ได้ <laughs> ไม่มีกำแพงอันนี้ก็พูดตลกนะครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ ฟังกันมานะครับ ถ้าใครเข้ามาก็กรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ต้องการ FC เยอะนะครับ FC ผมยังน้อยอยู่นะครับ ก็มีอะไรก็อยากจะแนะนำก็แนะนำเข้ามานะครับ ยินดีรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คงจะพูดกัน เพียงแค่นี้นะครับ วันหลังมาพูดกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ